ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ก็คือเลยต้องมานั่งไลฟ์ข้างในบ้านนะคะ เพราะฝุ่นข้างนอกก็คือแน่นมาก คือตอนนี้อากาศเชียงใหม่ลำพูนคือแย่มากๆเลย แต่เย็นนะทุกคน อืม ยังโชคดีที่แบบมันยังไม่ได้ร้อนมาก แต่เดี๋ยวสักสิบเอ็ดโมงเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มร้อนละ พี่เบนกับเพลงขวัญมีปัญหากันไหมคะ หนูดูคลิปใน ติ๊กต็อก ใช่ไหมใช่ไหมฉันก็เห็นคลิปนั้น แต่ไม่ได้มีปัญหากันค่ะ เบนกับเพลงขวัญสนิทกันค่ะ แล้วก็ <laughs> เบนยังไม่รู้เลยว่า คือตอนดูคลิปยังตกใจเลยว่า ฉันไปมองเพลงขวัญช็อตนั้นได้ยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่า feel ในตอนนั้นเป็นอะไร เพราะว่าวันนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร แล้วก็ไม่ได้คิด ไม่ได้เออ ไม่ได้มีปัญหากับใครอ่ะ แต่มันอาจจะเป็นจังหวะหรือเสี้ยวเวลาที่เขาอาจจะตัดมาทุกคน แต่เบนไม่ได้รู้ตัวแล้วเบนไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดี <laughs> เออ เราก็ยังไม่รู้เรามานั่งคิดว่า จังหวะช็อตนั้นมันคือช็อตไหนวะ แล้วเพลงขวัญหันมาก็ยังไม่มี ไม่ ยังไม่มีอะไรในหัวเลยว่าแบบ ฉันไปมองเพลงขวัญตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่มันอาจจะเป็นจังหวะหรือเสี้ยวที่เราอาจจะมองทางอื่น แล้วมันไปโดนเพลงขวัญหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่ไม่ได้มีปัญหากับน้องนะคะ รักกันดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอน้องแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ก็เจอเพลงขวัญไปงาน งานมั่นนะคะ เอาเป็นไม่ได้มีปัญหากับใครหรอกทุกคน ไม่อยากมีด้วย <laughs> ไหนใครเคยโดนแบบ โดน เอาไปพูดในเรื่องที่มันไม่จริงบ้างจนแบบ คนอื่นมองเราไม่ดีอ่ะ มีคนเคยเป็นไหม มีคนเคยโดนไหม มาพูดคุยกันได้นะคะ อุ๊ย คุณกอล์ฟส่งสร้อยให้อีกแล้ว ขอบคุณค่ะ สำหรับเบนนะ เบนขอพูดในประเด็นนี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเอาเอาโทรศัพท์อีกเครื่องมา มาเปิดให้ดูเลย เดี๋ยวจะเปิด เปิดคลิปเมื่อวานให้ดูที่เบนไปสัมภาษณ์นะคะ นี่นะคะทุกคน อ่ะ
สวัสดีครับ
วันบันเทิงทอล์กนะคะ หัวข้อประเด็นก็คือ ไม่ให้ค่าคนนินทา เผยมุมความรักกับผู้ประกาศรุ่นใหม่ <laughs> ค่ะ ก็ได้พูดถึงเรื่อง เรื่องแบบ อืม เบนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆพี่โต้งถึง ถึงมาสัมภาษณ์เบนในประเด็นนี้ อืม แต่เรื่องความรักอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาอยากจะสัมภาษณ์ในมุมมองของมุกดาที่กำลังอ่อนแออยู่ว่าความรักในตัวมุกดาสอนอะไรกับเบนบ้าง อย่างสำหรับตัวเบนเนี่ยเบนรู้สึกว่าตัวมุกดาเขาเป็นคนแบบ เขามีความรักในแบบที่ผิด คือเขาถ้าเขารัก คนคนหนึ่งจริงๆอ่ะ เขาจะ อยากเห็นคนนั้นมีความสุข แต่สิ่งที่มุกดาทำกับคุณพฤกษ์อ่ะ คือ เขารักตัวเองมากกว่า เขาไม่ได้รักคุณพฤกษ์เลย เพราะถ้าเขาเห็นว่า ถ้าเพราะถ้าเขารักคุณพฤกษ์อ่ะ จริงๆอ่ะ เขาจะไม่ทำแบบนั้น เขาจะไม่ทำร้ายคนที่เขารัก อืม แล้วการยอมรับความจริงก็ ก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะพึงทำในชีวิตของเรา ยกตัวอย่างเช่น การที่เราไปแอบชอบคนคนหนึ่ง แต่เขาไม่ได้ชอบเราตอบเงี้ย แต่เราจะไปบังคับให้เขามาชอบเรา มันก็ไม่ถูกต้องถูกไหม ซึ่งตัวมุกดาก็ทำในสิ่งที่มันผิด เพราะไปเล่นของให้เขามารักเรา โดยที่ เราภูมิใจเหรอ ถูกไหม เราไม่ภูมิใจนะกับคนที่เขามารักเราโดยที่ไม่ได้เต็มใจด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย อืม มันไม่น่าภูมิใจหรอกทุกคน คือก็เขาไม่ชอบเราไม่รักเราก็ไม่เป็นไร เราก็เราก็กลับมารักตัวเองแค่นั้นเอง เสียใจบ้าง นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราก็เจอคนที่ชอบใหม่ <laughs> ง่ายจะตาย
ทางนางร้ายละครเรื่องแรกสงครามนางงามลูกโซ่นะครับโด่งดังมากๆก็ร้ายแล้วก็ร้ายมาเรื่อยๆหลายๆเรื่องนะครับ ภาพที่คนมองก็คือนางร้ายทีนี้ผมอยากจะทราบว่า ในชีวิตจริงๆของเบนน่ะ
พี่โต้งเขาถามว่าเขาอยากจะทราบว่าในชีวิตจริงๆของเบนมันมีความสัมพันธ์ครั้งไหน
มันมีความสัมพันธ์ครั้งไหนไหมครับที่คุณรู้สึกว่า
ที่คุณรู้สึกว่า
คนที่เข้ามาหาคุณแล้ว
คนที่เข้ามาหาคุณแล้วเขาตัดสินคุณจากภาพลักษณ์ภายนอก
เขาตัดสินคุณจากภาพลักษณ์ภายนอก โดยที่ไม่ได้รู้จักตัวตนคุณ
โดยที่ไม่ได้รู้จักตัวตนคุณจริงๆ <laughs> ถ้าคนคนเคยเคยเจอไหม ที่แบบบางทีคนจัดเราไปแล้วว่ารูปลักษณ์ภายนอกเราเป็นคนแรงๆ แล้วเขาก็คิดว่าเราเป็นคนเป็นเป็นผู้หญิงแรง ผู้หญิงแรดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอย่างสำหรับตัวเบนน่ะ อ่าเบนก็ต้องบอกว่าเบนได้รับบทแรงๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรน บท เลิฟซีน สงครามนางงามใส่ชุดว่ายน้ำ กอดจูบกับผู้ชาย คือเบนเบนรับบทบาทนั้นมา แล้วก็มันก็ส่งกับส่งผลกระทบต่อชีวิตจริงของเบนแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะชอบมองว่าเบนเป็นผู้หญิงแบบต้องเหมือนในละครแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอยากจะบอกว่าบางทีแบบละครก็คือละครทุกคน มันคือมันไม่ใช่ชีวิตจริงของเบน แต่เบนก็แต่งแต่งตัวให้มันว่าแบมแบมบ้าง ต้องแสดงละครอ่ะ มันก็ต้องทำไปตามบทบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่มันส่งผลกระทบกับเบนอ่ะ มันก็จะมีหลายๆอย่างที่คนจะมองว่าเราเป็นคนแรงคนแรด ยกตัวอย่างเช่น การคบกับใครคนหนึ่ง อย่างเบนเงี้ย จะมีปัญหาในด้าน ถ้าสมมุติว่า เบนคบกับผู้ชายหนึ่งคน แล้วมันตัวผู้ชายไม่ได้มีปัญหาค่ะ แต่หลักๆอ่ะ ส่วนใหญ่นะ จะเป็นในด้านครอบครัวมากกว่า ที่เวลา ครอบครัวเขาดูละครเรา แล้วเขาจะคิดว่าเราเป็นผู้หญิงแรดและแรงเหมือนในละครอะไรเงี้ย ซึ่ง เราก็ไปเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้หรอก นอกจากเราจะใช้เวลาแล้วก็ใช้ความจริงในการ ในการต่อสู้อ่ะ มันเหมือนแบบ เบนเคยนะ เหมือนแม่ แม่แฟนเก่าเบนละกัน เบนกล้าพูด เพราะทุก ทุกวันนี้เราไม่ได้มีปัญหากันนะคะ อย่างแม่แฟนเก่าเบนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เคยมาบอกเบนว่า เออ มีพี่คนนึงเขามาเล่าให้แม่ฟังว่าเบนเนี่ย เป็นผู้หญิงแรดนะ เป็นผู้หญิงแรง คบหลายคนเจ้าชู้มาก แล้วก็แบบ เป็น เป็นผู้หญิงแรงอะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอน ตอนแรกๆที่แม่ฟัง ซึ่งตอนนั้นอะ แม่ยังไม่ได้รู้จักเบนไง เหมือนแค่รู้ว่าลูกชายเขาคบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่เขาก็เลยคิดว่า เขาก็เลยกลัวแล้วว่า เหมือนเขาก็ตั้งการ์ดใส่เราแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาเริ่มมารู้จักเบนจริงๆ ได้ไปกินข้าว ได้มาพูดคุยกับเบนจริงๆ เขาก็รู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น นั่นมันคือละครอะไรเงี้ย เออ ซึ่งมันก็ มันก็ถามว่าส่งผลกระทบ มันก็ส่งผลแหละ แต่เราก็เปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้เนาะ นอกจากเราจะใช้ความจริงสู้อะ ว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆ เบนเชื่อว่าถ้าคนที่เป็นผู้ใหญ่มากพออะ เขาก็จะดูออกแหละว่า ว่าอันไหนจริง อันไหนไม่จริง ถูกไหม <laughs> เออ ประมาณนั้น นี่แหละค่ะ ก็ ก็ ใครอยากดูคลิปนี้เต็มๆนะคะ ก็ไปดูย้อนหลังได้นะคะ ในรายการวันบันเทิงทอล์กนะคะ เบนก็จะได้ เบนก็จะพูดในมุมมองของเบนนี่แหละ ว่าเบนเคยเจอปัญหาแบบนี้มาบ้าง และเบน และเบนทำแบบไหน ทำยังไง อะไรเงี้ย ซึ่งสังคมสมัยเนี้ยมัน มันเยอะมากๆ ทุกคนที่เราจะเจอคนที่ toxic แล้วก็คนจับเข่านินทา คือพลังลบอ่ะ มันมีอยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว แต่เราเลือกได้สำหรับเบนนะ เบนคิดว่าเราเลือกได้ที่จะอยู่กับสังคมแบบนั้น อืม จำได้เลยมีครั้งหนึ่งที่แบบ โอ้โห แบบอึดอัดมาก คือเบนต้องนั่งฟังเขานินทาคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วในห้องก็มีกัน สามสี่ คนอะไรเงี้ย แล้วเบนก็รู้สึกแบบ จะทำยังไงดี อยากจะออกไปก็ออกไม่ได้ เพราะสถานการณ์ตอนนั้นคือกำลังแบบ ทำงานอยู่อะไรเงี้ย คือมันต้องทำงานให้เสร็จอะ แต่เราต้องอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเบนรู้สึกเบนอึดอัดมาก อยากจะเดินหนีก็เดินหนีไม่ได้ เพราะเราต้องทำงานอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ เออ มัน มัน มันมีทุกสังคมแหละหนูว่า อืม ไหนเคย ใครเคยเจอแบบ แบบอะไรแบบนี้มาเล่าให้ฟังได้นะ เราเคยเจอคนที่ทำงานเก่าด่าเราบูลลี่เรา เพียงเพราะเราแค่ทำงานช้ากว่าเขา ค่ะ เขาเกลียดเราแบบนี้ อืม ก็ไม่ต้องสนใจเขาค่ะ แต่เราก็ต้องดูนะว่าสิ่งที่พูดอะ มันสามารถให้เราพัฒนาตัวเองได้ไหม มันจริงหรือเปล่า ถ้า ถ้ามันไม่จริงก็ปล่อยไปค่ะ แต่ถ้ามันมีส่วนที่มันจริงอยู่อย่างเงี้ย เราก็แก้ไขและทำให้มันดีขึ้น เบญเชื่อว่าถ้าคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่และคนที่มันเข้าใจจริงๆ ทุกคนพร้อมที่จะให้โอกาสนะ ไม่มีใครที่ทำ ไม่เคยทำผิดอะ ทุกคนเคยทำผิดอยู่แล้ว ไม่มีใครทำถูกต้องไปหมดซะทุกอย่างหรอก อืม คนเรามันเคยพลาด เคยทำผิดได้ แต่อยู่ที่ว่าเราจะคิดได้ไหม อืม ถ้าเรารู้ว่าเราผิด เราควรที่จะแก้ไขแค่นั้นเอง ไม่ใช่ทำผิดแล้วก็ทำผิดไปเรื่อยๆ ไม่สนไม่แคร์ no care อันนั้นก็ไม่น่าคบปะ ถูกไหม
ทนายเขาเจ้า
ใช่ค่ะ คุณก๊อฟฟี่บอกว่า ใช่ค่ะ เจอมากับตัว แค่เราเดินออกไป เขาก็ว่าให้เราลับหลัง ซึ่งคนนี้ โห คนแบบนี้ก็เจอบ่อย เบนก็เคยเจอ เคยไหม ที่เขาเคยบอกเมื่อก่อนว่า ใครไม่อยู่ในวงนั้นก็คือจะโดนนินทาอะไรเงี้ย มันก็มีจริงๆนะทุกคน แต่ก็ไม่ต้องสน จัดเป็นนินทาก็นินทาไปเลยค่ะ สำหรับเบนนะ คือแบบปล่อยเลยค่ะ อยากจะพูดก็พูดไปเลย ก็ไม่ต้องแคร์ เขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรา เราก็ไม่ต้องให้ความสำคัญกับเขาค่ะ เราเห็นคุณค่าของเรา เรารู้ว่าตัวเราทำอะไรอยู่ ถ้ามันเป็นสิ่งที่มันไม่จริงก็ปล่อยไป เพราะตัวเขาเองอะ คนที่เขานินทา เบนว่าถ้าเขาแบบ ถ้าเขาเป็นคนที่เป็นคน คนจริงอะ เขา เขาก็คงไม่ ไม่ทำแบบนั้นนะ <chuckles> มีคุณชนกนะคะ พิมพ์มาว่า เวลามีค่า ถ้าเขาจะเอาแลกกับนินทาเราช่างเขา ถูกต้องค่ะ เรารู้ตัวเอง เรา เรา เราให้คุณค่ากับตัวเองแค่นั้นพอ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ คนแบบนินทงนินทาอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเลือกที่จะอยู่ได้เนาะ ก็ใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่เลยค่ะ ผิด ผิดได้ แต่ขอโทษเป็น คือเรารู้ว่าเราผิดแล้วอะ เราก็ต้องขอโทษ และ และเราต้องแก้ไขและพัฒนาให้มันดีขึ้น ขอแก้ว่าพูดไม่จริงไม่ต้องพูด เอ่อ รู้ไม่จริงไม่ต้องพูดค่ะ งี้ดีกว่า เฉียบแต่เช้า <laughs> เรามาพูด พูดคุยแล้วให้ความรู้แลกเปลี่ยนกันละกันนะคะทุกคนวันนี้ ก็อยากให้แบบเราก็มามองย้อนดูตัวเราเองด้วยนะ บางทีเขานินทาหรือเขาพูดอะไรไปเนี่ยมันจริงหรือเปล่า ถ้ามันจริงเนี่ยคุณก็ต้องแก้ไขนะ ถ้าแบบเออเราก็ผิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย หรือเออเราก็ทำไม่ดีจริงๆ เราก็ต้องดูด้วยว่าเออเราก็ผิดจริง ควรที่จะพัฒนาตัวเอง พี่ทานอะไรหรือยังคะ เบนทานกล้วยไปค่ะ ทานกล้วย กล้วยน้ำว้าเป็นหนึ่ง แล้วก็ซาลาเปาไปหนึ่งลูก เรียบร้อย ในเรื่องมณีพยาบาทมุกดาเป็นพี่ของไพลิน แต่ชีวิตจริง บัวนลินทิพย์เกิดก่อนไม่ใช่ค่ะ พี่บัวเป็นพี่เบนค่ะ โฟกัสแค่ความสุขของตัวเอง ถูกต้อง เราพยายามคิดบวกเสมอ ที่คิดบวกไม่ใช่อะไรนะ คิดบวกให้ตัวเองมีความสุข จะได้ไม่ต้องทุกข์ เบนสวยมากขอบคุณครับ พี่นัทรักนะคะ เดินทางปลอดภัยเด้อ ขอบคุณค่ะ เนี่ยแม่เรียกแล้ว <laughs> ต้องไปแล้วแหละทุกคน มีเรื่องอะไรต่อจากมณีพยาบาทไหมคะ ตอนนี้ก็มีเรื่อง Second Chain นะคะ กำลังถ่ายทำอยู่ เพิ่งได้สัก เปิดได้ไม่เท่าไหร่เอง ก็น่าจะได้ชมปลายปีนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเหมือนเดิม ค่ะ